สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เขามองคุณเรื่องใดผิดไปกว่าที่คิด ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ ออกมา2ใบเลยนะคะ เป็น X of Swords กับ Six of Coins นะคะ ตามด้วย The Hangman Five of Cups นะคะ ขออีกสักหนึ่งใบ Queen of Pentacles นะคะ เรามีความรู้สึกว่าเหมือนคุณรู้อะไรเยอะนะ แต่ว่าแกล้งทำเป็นไม่รู้นะคะ ไม่คิดว่าเป็นเรื่องที่ตั้งใจนะคะ ออกจะเป็นเรื่องที่น่าจะเกิดจากความบังเอิญเสียมากกว่านะคะ อาจจะเป็นบุคลิกความนิ่งๆของคุณก็ได้นะคะ ทำให้แบบ คนอื่นเขาคิดว่าการที่คุณไม่พูดแปลว่าไม่รู้ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วอะคือ เรารู้สึกว่าคุณแค่ชอบแบบ เหมือน อยากเฝ้ามองปรากฏการณ์ของธรรมชาติเนาะ อยากเห็นความเป็นไปของผู้คน อยากรู้ว่า ผู้คนจะแสดงอาการจะเปิดเผยตัวตนของแต่ละคนอย่างไร ในลักษณะที่ว่าเรารู้สึกว่า มันไม่เชิงว่าคุณลองใจเขานะ แต่ว่า วิธีนี้น่าจะง่ายที่สุดนะคะ คือถ้า เราก็ไม่อยากพูดว่าเหมือนคุณเล่นบทบาทอ่อนแอเนาะ คือมันก็ไม่ได้ไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่า คือถ้าแค่ไม่แสดงว่าเก่งหรือว่ารู้เนี่ย เหมือนแบบ เหมือนอยากลองภูมิคนอะหรือว่าอยากรู้ว่าแบบ เขารู้จริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยเหมือนแบบนิ่งๆฟังดูนะคะ ว่าเขาจะพูดอะไร เขาจะทำอะไรนะคะ หรือว่า กับคนบางคนอะ เขาก็ไม่เปิดโอกาสให้คุณพูดเลยก็มีเนาะ หรือแบบบางคนก็แบบ เก่งจังเลย ตัวใหญ่จังเลย ยิ่งใหญ่จังเลยนะคะ คุณก็เลยแบบอ่ะจ้ะ เอาให้เต็มที่เนาะ อยากทำอะไร อยากพูดอะไรก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาที่สบายใจเนาะ เราก็รู้สึกว่า คุณก็เหมือนแบบ เหมือนนั่งดูละครอะเหมือนนั่งดูว่าแต่ละคนจะแสดงอาการหรือว่าทำตัวอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย เรามองว่าคุณเอ็นดูคนอื่นนะที่ทำอย่างเงี้ย ไม่ได้มีจิตใจอิจฉาริษยาใคร หรือว่าหมั่นไส้ใครหรือว่าอยากแกล้งนะ <laughs> คือแค่แบบว่า คุณอาจจะมีเรื่องในชีวิตที่คุณต้องทำเยอะแล้วก็ได้นะ คุณเลยแบบ ไม่ได้มีความรู้สึกอยาก แข่งแย่งชิงดีหรือว่าแข่งขันกับใครอะค่ะ ทีเนี้ยพอลักษณะคุณเป็นแบบเนี้ยมองข้างนอกอะเขาก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ดูไม่มีพิษสงดีเนาะ <laughs> แต่แท้จริงแล้วมีใช่ไหม แอบซ่อนเนาะ ซ่อนเขี้ยวเล็บเอาไว้นะคะ เอาไว้เปิดเผยเฉพาะ ในยามที่จำเป็น เราอย่าไปชี้โพงให้กระรอกเนาะ อย่าให้ใครเขารู้ว่าเรามีของดีอะไร เก็บไว้ใช้ในวันที่ ควรใช้หรือว่าจำเป็นต้องใช้ดีกว่านะคะ เวลา กับบางคนนะ กับบางคนน่ะ เรารู้สึกว่าเวลาคุณดูใครคุณดูแบบนานๆเนาะ หรือว่าเป็นคนที่แบบเก็บอาการได้ค่อนข้างดี หรือว่าไม่ได้เก็บอาการก็ได้นะคะ คือลักษณะของคุณน่ะ ไม่ได้เป็นคนที่แบบ คือเก่งแล้วต้องตะโกนอะ ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเนาะ ไม่ได้อยากใช้ชีวิตเอาโล่เอาเกียรติยศเอาหน้าเอาตาอะไรกับใครนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิต คนบางคนน่ะ คือถ้าเขาเคยชินหรือเคยตัวนะ ในการทำลักษณะนิสัยแบบนี้กับคุณน่ะ เขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะเชื่อง ไม่ได้ตั้งใจพูดให้เสียใจนะ หรือว่า เปรียบเทียบเหมือนกับสิ่งอื่นนะคะ แต่คือแบบ ในความรู้สึกของเขาคือคำว่าเชื่องคือแบบดูเชื่อฟัง ดูใช้งานได้ ดูไม่หือไม่อือ เขารู้สึกแบบนี้นะคะ มันก็กึ่งกึ่งเอ็นดูอะ แต่มันเป็นเอ็นดูในการที่แบบเขาวางอำนาจบนตัวคุณได้อะ แล้วเขาสบายใจ ซึ่งจะบอกว่า เหมือนเอาความลับมาพูดยังไงไม่รู้ คือ ถ้าทำแบบนี้นะคะ คนส่วนใหญ่จะชอบด้วยนะ คือคุณเหมือนทำท่าว่าจะตามใจเขาอะ แต่จริงๆแล้วหักดิบนะ คือบทจะไม่เอาขึ้นมานี่คือเลี้ยวหักศอกหมุนไม่ตามไม่ทัน แหกโค้งกันไปเลยนะ ใครถ้าแบบ ไม่ระวังตัวจริงๆอะ ทำจนเคยชินปฏิบัติกับคุณจนเคยตัวแล้วแบบ คุณก็คงจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปและเชื่อฟังเขาตลอดไปอะแต่ไม่ใช่หรอกคุณแค่เหมือนกับว่า ดูที่มาที่ไปอะดูให้ครบดูให้แน่ใจคือ ลักษณะคุณอะเหมือนถ้าเป็นคนที่ดีคุณจะยอมนะคุณจะยอมคนต่อเมื่อเขาเป็นคนดี ไม่ใช่ คนที่ มีอำนาจบาตรใหญ่มียศมีตำแหน่งหรืออะไรอย่างเงี้ยตำแหน่งชื่อเสียงยศอะไรที่เป็นเรื่องภายนอกอะ คุณก็อยู่เป็นนะไม่ใช่อยู่ไม่เป็น อยู่เป็นในลักษณะที่ว่า คือก็ เขาเรียกว่าอะไรเดีย เข้าหาปกติอะไม่ได้ทำตัวผิดปกติไม่ได้ทำตัวแข็งขืนอะไร แต่แบบ ลึกๆข้างในไม่ได้โอนอ่อนตามนั้นน่ะคือแบบเหมือน อย่างที่บอกเนอะคือถ้าไม่ได้เป็นคนที่ดีจริงอะสมมุติว่าคุณเป็นลูกน้องละกันแล้วเขาเป็นเจ้านายอย่างเงี้ยเขา ยิ่งใหญ่กว่าคุณใช่ไหมคุณก็อาจจะในวันที่ คุณมีหัวโขนเป็นเจ้านายอะไรเงี้ยก็ทำได้เต็มที่เลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีที่ไปมีที่ไหนที่ดีกว่ามีใครที่เห็นคุณค่ากว่าไปอยู่ตรงไหนแล้วสบายใจกว่ามีความสุขกว่า คุณจะเดินออกจากไปโดยที่แบบว่า เขาเรียกอะไรนะไปไม่ลาไปเลยไปแล้วนะจ๊ะคือแบบทำเต็มที่แล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วถ้าอยู่ไม่ดีกับฉันจริงๆอ่ะก็ไปหาคนที่ดีกว่าเถอะ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้นะคะบทจะไปก็ไปเลยแต่บทจะทนก็ทนทนทนจริงๆทนจนคนเขาคิดว่าแบบ น่าจะอยู่ทนอ่ะแต่จริงๆแล้วคือทนอยู่เท่านั้นเองแล้วก็ไม่ได้อยากขัดใจ อะไรกับเขาเนาะ นี่แหละ ด้วยความที่นิ่งแล้วก็มีความใจดีนะคะ บางทีคนก็จะแบบ คิดว่าแบบ คือบางทีก็เศร้าเนาะบางทีคนชอบเอามาวางไว้ข้างๆกันอะความใจดีกับความโง่อะเขาชอบเอามาคิดลักษณะแบบนั้นอะซึ่งมันไม่จริงนะโดยเฉพาะในลักษณะของคุณอะ คุณเป็นคนที่ใจดีแล้วก็ฉลาด <laughs> ฉลาดที่จะอยู่เป็นไงฉลาดที่จะแบบไม่หาภัยใส่ตัวนะคะรู้ว่าเมื่อไหร่จะแบบจะวางมือควรจะวางยังไงจะพูดจาจะต้องหวานล้อมแบบไหนจะต้องเอาอกเอาใจอะไรยังไงคือจริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายนะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็ คุณจะหาวิธีการไปอ่ะโดยที่ ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามมันขวางทางคุณอะต่อให้เป็นเจ้านายขี้โมโหเจ้านายจอมบงการเจ้านายจอมอาละวาดหรือว่าแบบ คุณจะเจอคน toxic ประเภทไหนก็ตามอะต่อให้เขายืนขวางทางคุณอะ คุณจะผ่านคนเหล่านี้ ไปได้อย่างดีโดยที่ไม่มีการแตกหักอะไรเลยนะคะ ไม่มีเลยคือแบบกว่าที่คนเหล่านี้ เขาจะรู้ตัวอีกทีอ่ะ คุณจะเดินหายไปแล้วอ่ะเขาหันกลับไปก็จะหาไม่เจอด้วยนะเราก็จะได้แต่แบบ นึกอยู่นานเลยว่า เขาทำผิดอะไรเนาะ <laughs> หรือว่า มันผิดจังหวะตรงไหนเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเมื่อไหร่อ่ะคือเหมือนถ้าคุณจะไปอ่ะคุณจะวางแผนอะไรเอาไว้แบบนานนะคะจะไม่ทำอะไรกระตุกกระตากจะแบบเตรียมตัวพร้อมอย่างดีอ่ะคิดอย่างรอบคอบนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแล้วก็ ต่อให้เจอคนไม่ดีหรือว่าเจออุปสรรคในชีวิตอ่ะ คุณจะหาวิธีการในการข้ามผ่านอุปสรรคเนี้ยไปอย่างละมุนละม่อมที่สุดเลย โดยที่แบบไม่มีใครรู้ตัว ไม่มีใครรู้ตัวไม่มีใครรู้ตัวทั้งสองความรู้สึกนะ ในจะบอกด้วยว่าวันที่คุณจากไปแล้วอะถ้าคุณคิดว่าเขา เกลียดหรือว่ารู้สึกไม่ดีอะผิดเลยจะบอกเลยว่าเขาจะคิดถึงคุณมากๆ <laughs> เพราะชีวิตเขาคงไม่แบบ มีใครที่ทั้งดีแล้วก็ยอมเขาได้มากขนาดนี้นะคะเขาคงไม่เจออีกแล้วนะคะเผอิญว่าโชคชะตาพามาให้เจอแล้วเขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าไม่ได้รักษาคุณเอาไว้เนาะ ก็ถึงเวลาก็จะต้องแยกย้ายจากกันไป คุณเป็นคนที่แบบ ทำอะไรทำเต็มที่เต็มข้อจริงๆเลยนะคือแบบ ทำซะจน บางทีมันเกินคำว่าเสียใจอ่ะมันเกือบ จะเป็นความชินชาด้านชาด้วยความที่แบบเป็นคนทรหดอดทนมากเนาะ ทนทุกสิ่งทุกอย่างทนทุกความเจ็บปวดคือแบบ เป็นคนที่มีความ มานะอุตสาหะในตัวเยอะ คือที่อดทนเนี่ยไม่ใช่อดทนให้ใครใจร้ายใส่ตัวเองได้เรื่อยๆนะ แต่ทนเพื่อที่จะแบบเหมือนแบบคิดหาวิธีการว่าถ้าฉันจะไปต่อฉันจะต้องไปให้ดีกว่านี้แล้วฉันจะไปอย่างไรนะคะคือแบบ คิดหาเรื่องที่ดีให้กับตัวเองนะไม่ได้คิดห่วงคนที่ว่าฉันจะไปนะคือถ้าคิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัดสินใจว่าจะไปแล้วอะแปลว่าทำทุกอย่างเต็มที่แล้วคือเกิน 100% 200% แล้วแน่นอนนะคะ ฉะนั้นเนี่ย บอกได้เลยว่าใครก็ตามถ้าเดินผ่านเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ ถ้าไม่ได้เห็นคุณค่าถ้าไม่ได้ดูแลถ้ารักษากันไว้ไม่ดีอะถึงเวลาก็จะต้องแยกย้ายจากกันไปนะคะเรารู้สึกเหมือนลักษณะที่คุณ ใช้ในชีวิตนะโดยเฉพาะ ในช่วงเวลาที่เจอคนที่ไม่ดีนะ คุณจะรักษาศีลให้สูงขึ้น คุณจะทำตัวให้สูงขึ้น เหมือนพยายามแยกศีลให้ศีลเขาจัดการตัวเขาเองอะค่ะ คือคนเรามันจะเจอกันในวันที่ศีลเสมอกันใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้แล้วว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้า คนที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่คนที่ต้องการอะคุณจะดีดตัวเองให้สูงขึ้นอะจะพยายามหนุนใจดันใจให้สูงขึ้น แล้ววิธีการที่คุณดันใจอะคุณใช้ความอดทนเข้าสู้นะ ใช้ความขันติเข้าสู้ ไม่ใช่ ใช้ความรุนแรงหรือใช้ความก้าวร้าวอะคุณจะดึงสิ่งที่ดีที่สุดในตัวเองออกมา ซึ่งมันจะต้องใช้ความอดทนมากๆเนาะ เพราะว่าเราจะสู้กันด้วยวิธีที่ขาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ไง เราจะไม่ได้แบบ ปล่อยพลังงาน dark ใส่ คือ dark เนี่ยมันใส่ได้เลยนะ ใส่ได้แบบง่ายที่สุดละนะคะ ใครร้ายมาร้ายกลับไม่โกงเนี่ยง่ายสุดๆเลย มันเป็นลักษณะเหมือนแบบตามน้ำเนาะ แต่เนี้ยวิธีการที่คุณทำเนี่ยมันเหมือนสวนกระแส มันเหมือนสวนทางน้ำ มันก็จะยากหน่อย แต่มันคุ้ม เพราะว่า วันที่คุณเดินจากไปอ่ะ หรือว่าวันที่เวรกรรมของคุณสองคนอ่ะ สิ้นสุดจากกันอ่ะ คือแบบมองหันหลังไปแล้วภูมิใจว่าแบบโอ้โห เรานี่ ขาวที่สุดเท่าที่จะขาวได้แล้วนะ อารมณ์ประมาณนี้เนาะ คือถ้ามาเจอกันเพราะความขุ่นมัว ฉันก็จะไปอย่างขาวสะอาดอะ มันจะเป็นฟีลลิ่งอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าใครย่ามใจ เจอคุณแล้วแบบ ดีจังเลย คนนี้ใจดีจังเลย คนนี้น่ารัก คือเจอแล้วรู้ว่าดีอ่ะ ดีแล้ว แต่ถ้าไม่รักษาหรือว่า เขาเรียกอะไรอะ เริ่มเอาเปรียบ เริ่มเคยชิน เริ่มทำตัวไม่น่ารักอะ เตรียมตัวให้ดี เตรียมตัวให้ดี เดี๋ยวจะไม่มีคนน่ารักคนดีๆอยู่เคียงข้างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย